ครับ มองกล้องนะครับยิ้มสวยๆนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเคครับสมบูรณ์ครับ
เรียบร้อยนะครับลำดับแรกนะครับ ให้คุณแม่และคุณป้านะครับ ได้โปรยดอกไม้มงคลนะครับรวมไปหาคุณพ่อคุณแม่นิดนึง
ใช่ครับ
แล้วคุณแม่ถือพานนี้ คุณแม่ถือพานนี้นะครับโปรยดอกไม้มงคลในแผ่นนี้นะใช่ครับ ทั้งสามคนเลยครับโปรยทีละคน หนูจับด้วยกันหนูจับ
พี่เสือพี่ โต๊ะแบ่งกันแบ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
เนี่ยสามคนเนี่ยครับ ทีละหน่อยทีละหน่อยอวยพรให้ลูกด้วยครับคนละนิดละหน่อยนะครับให้ทั่วถึงกัน ช่วยกันช่วยกันนะครับ
เอาแบ่งพี่โรยมั้งครับคุณแม่อย่าโรยหมด
อวยพรให้ลูกหลานด้วยนะครับ อายุมั่นขวัญยืน
สวยครับสมบูรณ์ครับฝั่งโน้น
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ให้รวยแน่นๆ กลับมาทางนี้กลับมาให้คุณพ่อคุณแม่คุณป้า คุณพ่อก่อนเลยครับ มีเงินนิดนึงครับ
คุณแม่ หนึ่งสองคุณพ่อเลยเลย
ยิ้มก็เหมือนกันนะครับสามคนนะ ส่งเหมือนกัน เอาแม่คุณแม่ขยับขึ้นนิดนึงนิดนึง นิดนึงครับ
มองกล้องทีนะครับคุณแม่มองกล้องนะครับ
อวยพรให้ลูกหลานให้ลูกด้วยนะครับ ให้ลูกโชคดีให้ลูกร่ำรวยนะลูกเจริญรุ่งเรืองนะครับดอกดาวเรืองเปรียบเสมือนความเจริญรุ่งเรืองของลูกนะครับดอกกุหลาบเปรียบเสมือนความเมตตาให้มีคนรักใคร่เมตตา
โอเคครับ
ถั่วงาก็เปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์นะครับให้ลูกหลานทำอะไรก็ให้มีความอุดมสมบูรณ์เงินงอกเงยงอกงามนะครับ นะครับเข้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่นะครับกราบสามครั้งนะครับกราบสามครั้งแล้วก็รับเงินนะครับให้เจ้าบ่าวระลึกไว้นะครับวันนี้ถ้าไม่มีพ่อแม่คอยให้ชีวิตให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราก็จะไม่มีวันนี้รับด้วยกันเลยครับทั้งสองคนเลย
มองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับตรงนี้นะหนึ่งสองยิ้มโอเคครับ
แล้วหันกลับมานำเงินนี้นะครับมามอบให้คุณแม่ คุณแม่รับคุณแม่รับคุณแม่รับ
แม่รับแม่รับ
คุณแม่รับครับ
จับแขนกันครับจับแขนกัน มองกล้องนะครับ มองกล้องทุกคนเลยนะครับ โอเค
คุณแม่ถือไว้ลูกทั้งสองกราบจากคุณแม่เลยนะครับแม่ถือไว้แม่ถือไว้ ดู
ต่อนะต่อ
แม่เอาแบกขึ้นบ่าแม่เอาแบกขึ้นบ่า
ใส่กระเป๋าไว้ก็ได้
แม่แบกขึ้นบ่าหน่อยแม่แบกขึ้นบ่าหน่อยโอ้เต้
โอเค
โอ้ เอาลูกเขยมาแม่หน่อยอ๋อขอเสียงปรบมือ
สวยครับสมบูรณ์
หลังบ้านหลังบ้านโอ้
แม่มาเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนอะไรครับ
แม่แม่แม่
เดี๋ยวมาสวมแหวนต่อนะ
เก็บไว้ในกระเป๋าเหรอ กระเป๋าก่อนก็ได้ครับ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
เขาไม่มีที่จะไว้เดี๋ยว
อ๋อได้ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้ เอาพี่น้อง
นี้เจ้าบ่าวก็นำทอง10 บาทนะครับพร้อมทั้งแหวนเพชรอีก2 วงนะครับที่จะแลกกันเดี๋ยวเราก็มาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยกันนะครับ ภาพ นั่นแหละครับ เจ้าบ่าวค่อยๆสวมครับค่อยๆสวมบรรจงสวมไปเลยนะครับ เจ้าบ่าวมองเจ้าสาวด้วยมองตาด้วยมองตาเจ้าสาวด้วย นะครับแล้วก็เจ้าบ่าวจุ๊บไปที่แหวนหนึ่งครั้งนะครับแช่ไว้ก่อนนะแช่ไว้ก่อนยังไม่ถึงเลยไม่ถึง
โอเคครับ ไม่มีใครถ่ายกว้าง นี่ยืนกดกว้างลูกเดี๋ยวพี่ จะ ช่วยหน่อย ยืนกลางๆนะ
เจ้าบ่าวจับข้อมือตัวเองไว้จับข้อมือตัวเองไว้ด้วยมือข้อมือขวาจับข้อมือซ้ายนั่นแหละครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงกลางเอ้ยอยู่กลางนะ
ค่อยๆสวมนะครับ
มองนี่นะพี่มองนี่กันนะมองข้างบนมองข้างบนก่อนมองบนก่อน
มองกล้องนะครับ
โอเค ค่อยๆสวมเข้าไปเลยครับ
แรงๆแรงๆ เจ้าสาวจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บ
มองกล้องนะคร
มีหัน้าจุ๊บแล้วด้วยนะ
บ พี่มาจุ๊บหน่อยครับพี่มาจุ๊บหน่อย แอบมองกล้องหน่อยพี่มา แอบมองกล้องหน่อยพี่มาแอบมองกล้อง โอเค โอเค
สาวพนมมือไว้ครับเจ้าสาวพนมมือไว้นะครับตอนนี้นะครับเจ้าสาวกำลังบรรจงสวม
ปีแล้วขอให้แน่นครับมองกล้อง
สร้อยทองนะครับ
แน่นแล้วนะพี่ โอเคมองกล้องคร
แล้วก็ข้อมือนะครับทั้งหมดน้ำหนัก10
ั บ
บาทนะครับ
จับไว้พี่จับไว้มองกล้องนะครับพี่มัดมองกล้องนะหนึ่งสอง โอเคครับ
ข้อมือนะครับ
โอ้โห มาหลับตา มันเข้าหูเข้าตา กดตุ่มออกอ้าวโอเคครับ
ไม่ใช่เพชรกระแทกตานะไม่ใช่แทกกล้อง
ครับกล้องผมจะพังนะเนี่ยหนึ่งสองสาม
ให้เจ้าบ่าว
กดมาแล้ว
หอมแก้มเจ้าสาว ก่อนนะครับก่อนที่จะให้เจ้าสาวได้กล่าวนะครับ
ยกมือซ้ายไว้ครับยกมือซ้ายยกมือซ้ายพี่ยกมือซ้าย พี่มัดมือขวาพี่มัดอบหลังพี่เผือกพี่เผือกยกมือซ้ายอย่างนี้โอเคให้เห็นแหวนครับให้เห็นแหวนพี่ให้เห็นแหวนโอเคครับ
จุ๊บที่หน้าผากก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ครับจุ๊บที่หน้าผากก็ได้ครับ
พี่มัดมองกล้องครับ พี่มัดมองแหวนครับพี่มัดมองแหวนสองคนมองแหวนเลยครับสองคนมองแหวน มองกล้องทั้งคู่เลยครับ
นะครับลำดับต่อไปให้เจ้าสาวกราบขอบคุณเจ้าบ่าวนะครับกราบที่ตักเลยนะครับ
หายถนัดนะพี่หายถนัด
เอาถนัดนะ
ใคร กราบก่อนครับ
เดี๋ยวอาจารย์ขยับนิดนึงนะ โอเค
กราบเลยนะ
พร้อมครับ
โอเคครับขากราบ เจ้าบ่าวมองกล้องด้วยครับ
จับหัวไหล่ครับฝั่งนู้นจับหัวไหล่มือนี้เป็นลองมือน้องมาครับ
ลอง
อันนี้ยกขึ้น
โอเค
จังสั้น
มือนั้นจับหัวไหล่นะครับ มองกล้องนะครับพี่มัดมองกล้องนะครับ
สวย
ขอที่หัวไหล่อีกทีขอหัวไหล่
ขอที่กาดที่ตักที่หัวไหล่อีกทีหนึ่ง
ให้กราบอีกครั้งหนึ่งกราบที่หัวไหล่หัวไหล่เจ้าบ่าว
ครับผม
กราบครับกราบที่ตักกราบที่ตักแล้วกราบที่หัวไหล่นะครับ
หัวไหล่ฝั่งโน้นหัวไหล่ฝั่งโน้นโอเค มองกล้องทั้งคู่เลยครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอเค เดี๋ยวผมขอคุณพ่อคุณแม่ขยับชิดนะครับ ถ่ายรูปหมู่นะครับ คุณแม่ขยับชิดนะครับนั่งปกติได้พี่นั่งปกติได้ นั่งปกติได้เลยพี่ เดี๋ยวยกมือซ้ายขึ้นมานะครับคุณมาร์คคุณ
ป้าเลยป้า
ยกมือซ้ายนะครับ
ป้า
โชว์แหวนโชว์แหวน แหวนไปก่อน อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับ mini heart ก็ได้ครับโอเค แขนกว้างเลยครับแขนกว้างเลย 1 2ไปอยู่ใกล้ๆเลยครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็สวย balance เลยครับ balance ตรงกลางสวยๆเลยงานก็สวย balance ดีๆครับขอให้งานที่24
แม่เลยนะครับคุณแม่เมื่อกี้ขอเชิญคุณแม่ก่อนนะครับคุณแม่ คุณแม่มาเลยคุณแม่ผูกด้วยเลย ครับ คนละหนึ่งเส้นครับ คุณแม่ผูกเลยนะครับ คุณพ่อครับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะครับขออนุญาตนะครับขอเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับหน้าเจ้าที่สองนะครับจากนั้นก็เป็นญาติๆเลยครับ ญาติๆเลย ขอเชิญพ่อแม่ที่ด้านนี้เลยนะครับ นะครับคนละสองเส้นให้ผม ส่งให้ลูกคนละสองเส้นนะครับ สองเส้นนะครับ
เอาหยิบถือกระเป๋าคุณแม่ดิใครจะจ่ายจะใส่ตังค์ก็ได้
ค่อยๆผูกนะครับ พ่อคุณแม่จะมีเงินมีทอง
หันครับหันครับหันทางนี้ครับหันทางนี้
มอบให้ลูกก็มอบเลยนะ
นั่นแหละครับสวย
มอบให้ลูกไปเลย นะครับถือว่าเป็นเงินบริสุทธิ์เป็นเงินแห่งความรักนะครับเงินก้อนนี้จะมอบให้กับคู่บ่าวสาวซึ่งเป็นลูกหลานเราไปลงทุนนะครับประกอบกิจการงานใดๆเงินก้อนนี้ไม่มีความบุญนะครับ
สมบูรณ์ครับ
มีแต่ผลกำไรงอกเงยงอกงามนะครับ มัดเลยครับมัดเลยนะครับ แล้วเดินตรงออกไปนะครับก่อนที่จะออกก็ รับของรับไหว้ไปด้วยนะครับคนละ1ชิ้นนะครับ และช่วงเย็นนะครับเวลา6 โมงเย็นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมกัน มาฉลองมงคลสมรสร่วมกันนะครับเชิญรับประทานอาหารโต๊ะจีนด้านล่างนะครับ ในส่วนขนมขันหมากนี้ก็จะแบ่ง ทำเป็นแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับฝ่ายเจ้าบ่าวส่วนหนึ่งจะมอบให้ฝ่ายเจ้าสาวนะครับเป็นขนมขันหมากเป็นของมงคลนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ กุญแจรถนะครับกุญแจรถท่านใดหายนะครับหล่นหายลองจับดูนะครับลอง ดูในกระเป๋านะครับดูที่เอวนะครับว่ามีกุญแจรถของใครหายไหม นะครับ ถ้ารู้สึกว่าหายนะครับมารับได้เลยนะครับ มารับที่พิธีกรได้เลยนะครับ รถใครหายนะครับ รถยังไม่หายนะครับรถยังอยู่แต่กุญแจหายถ้ากุญแจใครร่วงหรือหล่นนะครับก็มารับได้เลยนะครับ เราขอเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ญาติๆนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาวนะครับท่านใดมีความประสงค์จะผูกข้อมือให้กับบุตรหลานนะครับลูกหลานของเราในวันนี้นะครับมีการแสดงออกถึงความรักนะครับและก็ความเอื้ออาทรต่อลูกหลานของเราวันนี้ลูกหลานเราทำความดีนะคร เป็นลูกก็เป็นลูกที่ดีนะครับที่เชิดชูตระกูลของพ่อแม่นะครับแล้วก็พ่อแม่เองก็ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์นะครับในการ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับลูกทั้งสองนะครับหากสนุกเห็นลูกทำดีก็พลอยยินดีไปด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณพ่อคุณแม่และก็ญาติทั้งสองฝ่ายถือว่าได้เป็นทองแผ่นเดียวกันนะครับ ทยอยทยอยมานะครับขาดการต้อนรับดูแลขาดตกบกพร่องไปบ้างในช่วงเช้านะครับในนามของเจ้าภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยทุกท่านไว้อย่างสูงเลยนะครับ
น้องท่านไม่ถ่ายนั่งลงเลย
แล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับเป็นเกียรติมาร่วมพิธีนะครับร่วมฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็นนะครับในช่วงเวลา 6 โมงเย็นถึง 18 นาฬิกานะครับขอเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารนะครับณพื้นที่ด้านข้างนะครับของโรงเรียนวังน้ำเต้านะครับเก่านะครับก็พื้นที่ว่างๆโล่งๆนะครับวันนี้เจ้าภาพจัดโต๊ะจีนไว้รองรับทุกท่านนะครับในช่วงเวลาเย็น 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะครับขอเชิญทุกท่านได้มา ร่วมกันแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับมาในพิธีช่วงเช้านี้ก็ลำดับขั้นตอนนี้ก็ถึงลำดับสุดท้ายนะครับ จะได้ขอกล่าวลาทุกท่านนะครับถ้าท่านใด ขาดการต้อนรับดูแลขาดตกบกพร่องก็ต้องกราบขอประทานอภัยในส่วนของผมเองนะครับอาจารย์สมศักดิ์วงแก้วบัณฑิตผู้ประกอบพิธีพราหมณ์นะครับได้รับหน้าที่ศาสนาพิธีกรในพิธีงานแต่งนะครับ ตั้งแต่เช้าถึงปัจจุบันนะครับหากขาดตกบกพร่องนะครับหรือว่ารบกวนท่านใดก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับก็ขอยุติเสียงไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณเครื่องไฟขยายเสียงด้วยนะครับได้ทราบมาว่าท่านเวลาเที่ยงนะครับอาจต้องมีงานต่อนะครับก็ต้องขอบคุณ เครื่องไฟขยายเสียงแล้วก็ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมพิธีและก็มาร่วมสนุกกันนะครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวคุณก็เอาไมค์ด้วยนะครับ
สวยงาม คุณพี่มองกล้องนะคะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ยุ่ง ไม่รู้ กันนะพ่อ
โอเคยิ้มหวานๆตรงนี้เลยลูกยิ้มหวานๆตรงนี้เลยลูก
สวยงามมากครับ
อะไรวะ เสร็จแล้วอย่าลืมทางนี้นะคุณลุงนะ โอเค มากครับ แม่หน่อยด้วยค่ะลูกหนึ่งลูกครับหนึ่งสองสามเรียบร้อย พี่จ๋าเสร็จแล้วอย่าลืมทางนี้ด้วยนะจ๊ะทางนี้นะมองกล้องจ้าเรียบร้อยจ้า แม่อย่าลืมทางนี้นะจ๊ะ โอเคได้แล้ว ทางนี้ด้วยนะ อย่าลืมทางนี้นะจ๊ะเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ ไม่เห็นเลยว่าเป็นใครอ่ะ เรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วอย่าลืมทางนี้นะคะ หันมาด้วยหันมาด้วยครับเดี๋ยวมองกล้องครับหนึ่งสอง จับเลยจับเลยหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ขอรูปนึงด้วยนะคุณพี่ มองกล้องด้วยจ้าหนึ่งสองเรียบร้อย
หนู รีบหาลูกสะใภ้ให้พ่อหน้าตาเป็นสุขน่ารักน่าใคร่เหลือเกิน
หนึ่งสอง
เชิญนะครับ ใครยังไม่ได้ถ่ายรูปเชิญนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์มอบ อาจารย์ถ่ายรูปยังครับ
ไฟตามคงจะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย
ตามมันเยอะอย่างนั้น
ตรงแต่สั่น สั่น สั่น สั่นนี่ไม่ได้สั่นมานะสั่นอยากได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ โหใหญ่มากเลย
โอ้โห
โอเค
ใจ
คิดถึงสาวเมืองยา โม ทางไกล ตั้งหลาย กิโล ไปเมือง